โอ้โหแน่หนึ่งสองสามแต่ยังไม่โดนนะโดนปลายเท้านะ โอ้โหแข้งมาโดนหมัดบวกนะ
โอ้ย
นี่เข้าไปลัดล่างออกมา มาสู้กันใหม่ครับซ้ายหมัดขวาครับโอ้โหเอามาสู้กันแล้วครับ
อืม
อืมมา ไล่แขนครับไป
ตั้ง
สู้กันใหม่ครับ
ตั้งลำได้เดินต่อแม่
อ่ะ โอ้
ลูกขวางลูกป้องกันตัว
แม่รุ่นพี่รุ่นพี่เก่าซะเหลือเกินครับยืนขาเดียวนะฮะ ขนาดผมยืนสองขาผมยังจะล้มเลยนะฮะ
<laughs> ตามไป
เพราะว่าไม่มีใครเปลี่ยนนะฮะ
ครับ
ให้แตกเพราะว่าคุณหมอเหลือเข็มนี่เยอะนะ
<laughs> เออ ชอบวันนี้คุณหมอมาสอย
ความสดบดความเก่าเข้าไปนะฮะ
เออ
บดให้อยู่นะฮะ
ต้องคุมพื้นที่ให้แคบลง
เอาแข้งขวานะพอได้นะ อ้าวโดนทีบทำลายจังหวะไว้ครับติดดิสเปรย์ก็ไว้กับเรื่องของวันสงกรานต์นะ มาปักหลักสู้ครับอย่างนี้ แทงครับ อ่าครับแทงเขา โอ้โดนโดนแทงขึ้นครับเข่าซ้ายอ่ากันเอาไว้ กันเข่าซ้ายก็โดนแทงมาก็ไม่ได้ต้องต้องมีอาวุธนำเข้าไปนะโอ้พออ้าว โอ้ เดินช้าโดนครับ เข้าไปโดนดักแทงอีกเอาแต่ลูกจับนะโอ้จับมาตีแล้วเข่าขวา วันสงกรานต์ไม่โต้แทงนะเข่าซ้ายเอาใกล้กันใหม่นะฮะ
คิดจะเดินต้องเดินให้เร็วครับ แต่ว่าแม่
ครับทางด้านของโชคนำทรัพย์นะ โอ้โหดูอ้าวกระตุกมาเสียบ อย่างนี้
กระตุกนะได้
ทีมเชียร์ก็
กระตุกนะได้เอวเสียไม่ทัน
พอใจในผลงานที่ทำมาเอา โอ้
สุดท้าย รอผลการแข่งขันครับ
ไปไหน ไปแดงนะครับ
เออ
ไปที่บุรีรัมย์นะฮะ ไปที่